จะมาแชร์เทคนิคการเก็บกรรไกรนะครับโดยที่เราเก็บกรรไกรก็คือเพื่อที่จะไม่ให้ทิ่มศีรษะลูกค้านะครับ แต่เก็บอย่างไรถึงจะเหมาะสมนะครับ สมมุติว่าเราตัดผมเสร็จใช่ไหมครับปุ๊บแล้วเราก็พอยต์นะครับพอยต์เสร็จปุ๊บ แทนที่เราจะเก็บตรงนี้ก็จะเป็นศีรษะลูกค้าถูกไหมครับเก็บตรงนี้เป็นศีรษะลูกค้า เราจะไม่เก็บตรงนี้นะครับ พอเราพอยต์เสร็จปุ๊บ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 เราดึงลงมา ดึงลงมาข้างๆตัวเรานะครับ แล้วเราก็ค่อยพลิกเก็บอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาจับหวี แล้วก็เสยผมลูกค้านะครับ แล้วเราก็รีดขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็เก็บ ถ้าเรายังไม่ค่อยชำนาญเราก็ทำช้าๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับพอยต์เสร็จปุ๊บ ถ้าเราจะเก็บอย่างนี้เลยอ่ะ คือหัวลูกค้าเขาอยู่ตรงนี้ เราไปควงแบบบนนี้ มันไม่ถูกกาลเทศะถูกไหมครับ เราจะเก็บแบบเหมาะสมก็คือ เราพอยต์เสร็จปุ๊บ อันนี้แนะนำช่างใหม่นะครับ เมื่อเราพอยต์เสร็จปุ๊บ ให้ดึงลงมาเฉียง เพราะศีรษะลูกค้าจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ดึงลงมาเฉียงข้างๆตัว แล้วเราก็มาตวัดที่นี่ปุ๊บ แล้วเราก็เก็บเพื่ออะไรเก็บกรรไกรเพื่อที่จะไม่ให้ไปทิ่มศีรษะลูกค้า หรือเราจะหวีก็จะหวี ผมก็ขึ้นอยู่อย่างนี้กรรไกรก็อยู่อย่างนี้ ความไม่เหมาะสมและความสะดวกในการตัดผมมันยากใช่ไหมครับช่างเปิ้ลแนะนำนะ ให้มาเก็บข้างๆตัวเอาก็คืออย่างนี้ปั๊บแล้วก็มาพลิกข้างล่างปุ๊บ ลูกค้าก็จะไม่เห็นว่าเราเก็บกรรไกรเราจะรู้อยู่คนเดียวนะครับ ไม่ต้องไปควงตรงนี้เพราะว่าจะเป็นศีรษะลูกค้านะครับ อันนี้แนะนำช่างใหม่นะครับ